โทรศัพท์นี่ล่ะพ่อใหญ่อีทนี่ล่ะ
โทรศัพท์พ่อไปใส่ค่ะ
บ่มี
โอ้ย
เมียยึด
เมียยึดบ่ค่ะแสดงว่าย่านเมียบ่ค่ะ
ค่ะ บ่สู่มันซื่อๆนี่ล่ะ
โอ้โอเคสนะ
เขาเอิ้นว่าย่านครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับของใหญ่หนาย่านและก็แฟนคลับของตุ๊กกี้นะครับ คือมันมีข่าวดังขึ้นมานะครับว่าผมเนี่ย ไปบุกรุกบ้านเพิ่น แล้วก็พอเพิ่นป่วย ก็ลุกก็ไปปลุกพอเพิ่นมาสัมภาษณ์ อันนี้ผิดเรื่องจริงนะครับสาธุครับคุณพระคุณเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีครับ อันนี้ผมบอกต่อหน้าพานาเจ้า ครับการผมบอกโพสต์บอกเท็จไปกา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จงลงโทษผม นะครับ อันนี้ก็คือ มื้อนั้นผมมาตั้งแต่ สกลนครครับ ก็มีแฟนคลับโทรหาผมว่า คันเจ้าผ่านไปสามหมอเนี่ยให้ยายจะแวะบ้านตุ๊กกี้เนี่ยเด้อ บ้านเพิ่นอยู่ไสอยู่สามหมอ อันนี้คือแฟนคลับโทรมามันต่อ3 4 5สายประมาณนี้นะมื้อนั้น แต่ว่าซุ่มเพิ่นมาโทรก็หลาย เพิ่นโทรมาที่หลังแล้วนะผมก็เลยแวะครับพี่น้องครับเลยถามหาเนี่ยล่ะถามซุ่มตำรวจถามยัง เพิ่นก็บ้านมันผมขี่ไปเอาผมลงรถไปเอาใหญ่หนาย่านตัวนี่แม่ผมเอาสวัสดีครับคุณแม่ ผมก็เลยว่าคำนี้ขึ้น โอ้ยไปจังไหนมาจังไหนแล้วก็ว่าแบบคนบ้านนอก บ้านหน้าไปหากันคนอีสานไปหากันเนาะพ่อพี่น้องเนาะ คือครับพี่น้องคือสิเข้าใจคนอีสานไปถามข่าวกัน นะครับเพราะว่าแฟนคลับของตุ๊กกี้ก็หลายก็อยากเห็นบ้านเกิดเมืองนอนของตุ๊กกี้แฟนคลับผมก็มีถามว่าผมหิวแสงสิ ก็บ่ได้หิวแสงขันเพิ่นบ่บอกผมก็บ่แวะมื้อนั้นก็ได้ ผมก็บ่แวะ แล้วว่าผมต้องการไล่ที่อันนั้นมันเป็นส่วนเบิ่งของพี่น้องพี่น้องสิเบิ่งก็เบิ่งหน่อยเบิ่งหลายผมบ่ได้เกี่ยวกับคันบอกไปผมก็ไปคันมันอยู่ใกล้นะพวกกันแต่ว่าผมบ่ได้ตั้งสินาสิเรียนไปเด้ คือผมไปงานเว้นแต่สกลมื้อนั้น บาดนี้ ผมก็ขออนุญาตคุณแม่แม่ก็เชิญเชิญเชิญเข้าบ้านมาไม่พี่คุยกันจังไงพี่ แม่แล้วก็ยังออกก่อนไป ไปสักพักหนึ่งแล้วเสียงพอแล้วดอดมาเอาผู้ใดมา แม่ก็เราก็เลยว่าใหญ่หน้ายานมาหือแล้วว่า ใหญ่หน้ายานมาบ่ แล้วก็ย่างออกมาเลยครับย่างออกมามาหลัดผมเลยครับมาจับแขนผมเลยโอ้ย ข่อยเบิ่งคลิปเจ้าประจำเบิ่งคลิปเจ้าซุมื้อแล้วว่าข่อยเป็นแฟนคลับเจ้าเด้อพ่อใหญ่ๆ เราเว้าน่ะนะ มานี่แล้วก็เว้าไปเว้ามาเว้าเบิ่งจนว่าเบิดสุคลิปนั่นล่ะคือเบิ่งอาการของเราเนี่ยเราสิดีใจหลาย เห็นผมไปเมื่อนั้นนะครับที่พ่อเราสิดีใจหลาย ว่าแต่ก่อนก่อนคือมีแต่จ้างเบิ่งเจ้า เพชรพินทองใหญ่หนาย่านมามื้อนี้ข่อยนั่งถ่าเจ้าอยู่เจ้ามาหาข่อยอีหลีแล้วว่า ข่อยเห็นแต่เจ้าไปหาผู้อื่นนี่คือความเราเว้าสาธุเรียงจริงครับ มานี่ก็คุยเรื่องกันทุกสุขสารดิบนี่ล่ะ การทำมาหากินการอยู่ความเป็นอยู่เป็นนิสัยว่าก็คืออย่างพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งคลิปล่ะ เราดี คุณแม่พ่อเราก็ดีให้ความเป็นกันเอง นะครับว่าผมก็ถามว่าอยู่กันสองคนนี่ล่ะลูกไปทำงานทางอื่นเบิดเขาไปหาเงิน อันนี้คือความเราเว้าเขาธรรมดาคนอีสานมาหากันก็ต้องคุยเรื่องนี้ แต่กับแฟนคลับอยากเห็นอยากฮู้ว่าบ้านเกิดเมืองนอนของตุ๊กกี้เนี่ยอยู่ไส นะครับผมก็ยังได้ไปเพิ่นบอกมา แล้วก็คุยต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเราจังพี่น้องเบิ่งในคลิปนั่นล่ะ เราก็บ่มีอาการว่าสิไปผมสิไปโจมออกจากบ่อนเนี่ยสาธุ มันต่อหน้าคุณพระคุณเจ้า คันผมพูดโพดให้ผมเป็นยังไงผมก็เป็นผมยอมรับ นี่ผมบอกจริงๆเด้อเรากับยางมาได้ยินเสียงเราก็ยางมาลัดผมว่าใหญ่หน้ายานมา จนว่าเราตั้งชื่อลูกว่าพินท้องผู้หนึ่ง ที่พ่อนั่น เราอัธยาศัยดีเด้ ดีครับแต่ว่าบ่ก็เลยถามว่าเป็นไงสุขภาพแข็งแรงบ่ ก็ธรรมดาผู้เฒ่าเราก็เว้าไปนั่นล่ะ ก็มีเก็บแน่ๆนี่ออดๆแดดๆแล้วก็เว้าไปดอก อันนี้ก็คือจังคมเว้ากันพี่น้องครับสิหาว่าผมไปปลุก พอออกจากบ่อนนี่อันนั้นผิดแล้วล่ะครับผิดแล้ว บ่แม่นครับแล้วก็ใส่คำบอกว่าผมบุกบ้านนี่มันเป็นคำที่โอ้โหนักเลงเลยก็โดยที่ว่าผมบ่มีมารยาท คันแม่นผมเฮ็ดจังซั่นอีหลีนั่นก็น่าฟ้องเลยครับแม่นผมเป็นผู้อื่น ผมก็ฟ้องครับ คันสิเข้าบ้านโดยบ่มีมารยาทผมก็มีวุฒิภาวะพ่อผมก็เฒ่าแล้ว ผมสิไปหาผู้ใดแล้วผมก็อ่อนน้อมถ่อมตน บ่ได้ว่าสิเข้าโดยพลการครับพี่น้องครับพี่น้องผมห่มข่าวมานี่ มันบ่แม่นเรื่องจริงเบิดครับมันบ่เรื่องจริง ไอ้ที่ตัดคำเว้าขอรอแคลใส่นั่นมันบ่แม่นนะครับพี่น้องต้องเบิ่งคลิปสั่นให้จบ ผมบ่เคยคิดหวังว่าสิไปให้ ครอบครัวของตุ๊กกี้นี่ ต่ำลงเลยครับ ผมไปเมื่อนั้นพอแล้วมีตั้งแต่ความดีใจความหน้าเราซื่นตาบานสิว่าหน้าเรายังเอแม่มันบ่แม่นจังซั่น พี่น้องเบิ่งคลิปพี่น้องก็ฮู้ว่าคนดีใจเป็นจังไดเราสิเว้าว่าเศร้าโอ้ยข่อยเป็นแฟนคลับเจ้า ตื่นเมื่อใดยามเช้าข่อยก็เบิ่งแต่ของเจ้านี่ไงเด้อ สักข่อยเราคิดว่าว่าสักมื้อหนึ่งเจ้าต้องมาหาข่อยเราย้ำเลย เจ้ามาหาข่อยอีหลีแล้วดีใจแฮงวันต่อมื้อนั้น อันนี้คือความเป็นจริงแม่แล้วก็ทำกับข้าวอยู่ข้างๆนั่นล่ะ อยู่ครัวนั่นล่ะ แล้วก็สิหาข้าวหาน้ำมากินผมว่าบ่กินดอกแม่ผักปลูกหยังกินเอง มีเหล้ามีหยังโอ้ยมาอนุรักษ์ก็ดีก็คุยกันแบบธรรมดาคนอีสานไปหากันนั่นนะครับ ผมบ่ได้คิดว่า คุณแท็กซี่เสี่ยวศักดิ์ศรีมาว่ากับผม คันผมผิดผมก็ขอโทษ คันผมไปยังสั้นแล้วผมก็ว่าผมบ่ได้เฮ็ดทั้งให้ทั้งครอบครัวของตุ๊กกี้เสียหายดอกจงเข้าใจในเด้อตุ๊กกี้เด้อ คันว่าผมผิด ก็แล้วตั้งแต่แล้วแต่พี่น้องฟังเอากะ อันนี้คือหลักเรื่องจริงวันต่อ กับผมยอมว่าสิจะไปขึ้นศาลครับคันว่าผมผิดเด้เนี่ย ผมคนอีสานคือกันเนี่ยครับไปยามกันเนี่ย ก็ถึงสิจะขึ้นศาลพุ่นหรือครับ ผมก็บ่ว่าสิไปเสียมารยาทโดยเข้าบ้านคนโดยที่ว่าบ่ได้ขออนุญาตบ่ได้ขอหยังท้ายผมก็ขออนุญาตพ่อเด้อ ผมขอจับภาพอันนี้แหน่ไปให้แฟนคลับเบิ่งแหน่เพิ่นอยากเห็น โอ้ยถ่ายเบิ่งถ่ายพี่น้องเบิ่งแหน่บ้านก็ยุ่งเสียแล้วเราก็เว้าไปตามภาษาเรา อันนี้คือคุยกันกับพ่อใหญ่แต่ว่าก็หลายความเติบ ความเป็นอยู่เป็นไปจังซั่นจังซี่ก็ต้องภาษาคนอีสานไปหากันครับพี่น้องครับผมก็บ่คิดว่าตุ๊กกี้สิคิดไปอีกแบบนึง คันเฮ็ดไปคันผมไปนั่นเนี่ย คันทำให้ครอบครัวตุ๊กกี้ เศร้าลงหมองลงผมก็ขอโทษเด้อ เจ้าก็จงเข้าใจความปรารถนาดีของผมแน่ผมไปแล้วพอแฟนคลับบอกมื้อนั้นก็ได้แฟนคลับของตุ๊กกี้น่ะก็หลายเด้ แต่ว่าเพิ่นบ่เห็นบ้านเจ้าเพิ่นเลยอยากเห็น อันนี้คือความเป็นจริงวันเถาะ ผมก็เลยขออนุญาตอ้าวเนี่ยนายานต้นมาจากไหนก่อน อนุญาตว่ามาพี่แล้วก็ขออนุญาตไปเยี่ยมบ้านข้างในเลยว่าแม่โอ้ยเซินเซินเซินแล้วก็เฮ็ดแบบนี้ไปพอแล้วอย่างนี้แล้วก็ยังมาลัดรถนะ ตุ๊กกี้ต้องมองผมในแง่ดี อย่ามองผมในแง่ร้ายครับคนอีสานคือกันทองคำ คนเฮาฮักกันอยู่นำกันบ่พอ100 ปีดอกทองคำเอ้ย อาจารย์นี่ก็ไปเขาวัดเขาว่าล่ะงานส่วนใหญ่นั่นนะ เรื่องที่ว่าพยายามผู้นั้นผู้นี้ผมก็ไปหลายละ อาจารย์จันสลาเนี่ยผมก็ไป นักร้องศิลปินดังๆในเขตอีสานผมก็ไปเกือบเบิดแล้ว เพิ่นก็ยินดีต้อนรับ ครับสู่ผมอยู่ มาเท่านี้ผมก็เลี้ยงมันเกิดมา4 เดือน 5 เดือนแล้วเด้ก็นี่ก็คือความเป็นจริงเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็แฟนคลับศิษย์ดาผมนั่นครับ คันว่าด่าผมคันว่าพวกท่านสูงขึ้นแล้วก็เสื่อนด่าตามสบาย ก็เสื่อนด่าแล้วครับด่าผมแล้วเสียหายก็แล้วที่แล้วแต่สิด่า แต่ผมก็อยู่ดีกินแซ่บอยู่นั่นนะ พี่น้องบ่ฟังเหตุฟังผล ออกข่าวปึ๊บมาบ่ฟังหน้าฟังหลังผมก็บ่เป็นคนเสียมารยาทว่านั่นดอกพี่น้องเอ้ย ผมก็เป็นผู้ใหญ่ผู้หนึ่งอยู่ ความรู้ผมก็พอซีนั่นแหละครับแต่ว่ามันสมองก็พอสิมีอยู่ บ่ว่าใหญ่แต่คนบ่มีมันสมองคือจังเขาเจ้าว่าดอก มีอยู่ผิดถือก็ได้ครับ ผมก็คนบ้านนอกคอกนานี่ล่ะ คนอีสานไปหากันยามเยี่ยมยามถามข่าวกันมันก็จังซั่นล่ะครับ ก็บ่คิดว่าเขาเจ้าเสียวศักดิ์ศรีมากันจังซั่นฮะ อันนี้ก็แล้วตั้งแต่ท่านสิคิดเด้อผมก็ คันว่าผมผิดผมก็ผิดผมไปอีหลีนะแต่ไปโดยที่ขอมารยาทขออนุญาตเรียบร้อยแล้วและก็ท้ายผมก็ขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว แล้วว่าสิสีเขาให้ผมนี่แม่ก็พอนะ สิสีก็สารให้เขาข่อยบืดว่าอยาก เราก็เว้าไปนะผมก็บ่เอาเพราะผมสิไปงานเรื่อย นะครับ อันนี้เว้าจากใจของใหญ่หน้ายานเด้อท่านผู้ชมเด้อ หรือตุ๊กกี้เด้อ ทองคำเด้อ ไปเพิ่นก็ยินดี เพิ่นก็ห่มหอมตอมตุ้ม หน้าตาลาวซื่นหวานขึ้น อีพ่อนั่นน่ะ ก็เห็นก็พี่น้องก็เบิ่งคลิปก็ลาวก็ฮู้ตัวว่าลาวเว้าอีหยังแหน่อยู่ในหั่น ลาวบ่มีความเจ็บปวดจักเม็ดเด้ล่ะครับ จงเข้าใจในคำเว้าผมเด้อท่านผู้ชมครับ พี่น้องฟังคลิปนี้อยู่ครับ สิตัดสินใจว่าผมผิดหรือบ่ถูก คันว่าผมผิดก็ด่าผมโลดครับ แซงผมโลด คันว่าผมถูกก็เหลือโตนซาดผมแหน่ อย่าพากันเหยียดย่ำคักหลาย เห็นว่าคน ป.4 นี่ก็ได้ครับ ผมก็ผ่านโลกมาหลายคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าความรู้ผมบ่สูง